ไปบอกกันนะ
ไปถามราคาเบิ่งนี่ซ้ำเพิ่นละ
เออ
ให้ผมร้อยสิบ
ร้อยดอก
หยุดจะดื้อจะดื้อเท้าจะดื้อจะดื้อ
เบ็ดไม่หมันแท้
อืมเดี๋ยว
เบ็ดเบอร์ยังน่ะมิ้ว
ฮะ
สามสิบแปด
เบอร์สามว่ะอ่าโอเคกำลังสวย
ซื้อไม่นะบ่อย สามคัน
ขายโลเท่าใดมิ้วปลาไอ้ตะเพียนเนี่ย
โล
ว้าวว้าวมันที่เอาที่เอาไปให้มือแรงทำ
เนี่ย
โลห้าสิบ
ถามมังกร เอาปลาตะเพียนใหญ่เนาะปลาไข่อ่ะ เอาไปหนึ่ง
ก็ต้องอยู่ไปไปบ้านแจ้งเด้อว่า เขียนไข่
เนี่ย อ๋อครับครับเอาตัวใหญ่เด้อไปให้ยายนะ เอาไปหนึ่ง
สองตัวโลก็ได้เอาติ
ฮะ
สองตัวผมนี่สองสามตัวผม
ได้เอาครับเอา
เอาเบอร์รถโอ้ยอย่าว่าดู
เอามันก็ขึ้นอยู่กับฝีมืออยู่กับสูตรอาหารมันเออ
ตะอะ
เอออยู่กับสูตรอาหาร
เฒ่าแก่เนี่ยน่ะอย่างน้อย เราอีกมีเงินไว้ว่า <laughs> ยางสาวเอามิ้วเงินน่ะซื้อขนมหล่อแล้วเกี่ยวของแล้วเนาะ
เนอะ ไป
นะได้สูบปลาเฮา
เออสู่ปลา
ไปโอ้ปีเราซุมนั้นคือหาปลาว่าเป็นมิ้ว
เนาะ
เฮ้ยอย่าว่าดู
ปลาเรือบักหลายเนี่ยไหม
คันผมได้แหหีบมาแล้ว
เออแม่นความมันน่ะเพราะว่าตอนสายแล้วมาปลาเหลืออยู่ขึ้น
เจ้าล่ะบอกผมขึ้นไว้อ่ะ
เอามันคำแล้วจะไปอยู่ยังไงมันคำแล้ว
เรียกของเจ้าไรเติบที่หน้ามือนั่นน่ะ
เมื่อหลังมาเอาท่อเอาไม้ไปห้องตูดมันน่ะน้ำแห้งมิ้วเอ้ยโอ้ปลาคอเหลืออยู่เลีย
สูบสูบสั่งเนาะมันน่ะ
ครับไป
ส่วนตาศาสตร์เด้อเกี่ยวเขาแล้วเนี่ยนำรถเขา
มื้อใด เออไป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 ตัวสืบ แป๊บเดียวก็ได้แล้วไหม
เออ
ปลาคออยู่หันบักหลายเด้อน่ะหลุมนั่นน่ะ
สูบเกี่ยวเขาน้ำปังแล้วสูบแล้วเนาะ
เออครับครับอย่าไปทิ้งเวลาเด้อ
เอารถไถผมลงไปก็ได้
อ่าโอเค
ฮะก็ได้ นะ
เออ
นะ
ปลาหลุมนั่นมันเอายากได้มิ้วหลุมนั่นน่ะ
ไหนก็บ่ได้
เดี๋ยวจักตันครับเขาอ่ะ
ฮะ
เอาจักตัน
เขา
เออ
รุ่นแปดตันก็พอแล้วว่าเอาหลายดอก
จักไรสิบไรเนี่ย
นะสิบไร่ครับผมขอแค่นั้นแหละน้องมิวเนาะ แปดบาทห้าสิบตังค์
น้าสิบหกเลยผมเยอะจะสิบห้าตัน
เท่าไหร่เอาเท่าไหร่มิว
สิบห้าตันแล้ว
ปลาเอาหลายแท้ ฮะ ครับกันได้ก็ถือว่าดีมากเลยครับ
สิบสามตันนี่รู้แล้ว
นะ
สิบหกไร
ครับครับ
ชนะ ลุงเยอะ
แม่นว่าตอนเขาหน้าตอนเขาหน้าปีกว่าเขาหกเนี่ย
<laughs>
เขาได้ หกอุ้มเครื่องเด้อ ลัน
ไม่หลายแท้
หกอุ้มเครื่องเอ้าหกอุ้มเครื่องเอาไปขายสามอุ้มเนี่ย
อืม
เอาไปขายสามอุ้ม
ขายไปเนี่ยถึงเราอ่ะ
ขายหมดแล้วเอาไปส่งธกสครับ
ถึงเราอ่ะนะ
ครับขายหมดแล้ว
ซื้อรถปั่นนะปีนี้
เออที่ครับให้แล้ว
โอ้อีดีบ่มิวมีเวลาขับบ่
นี่นั่งไร
เจ้ ครับ ไปเฮาตัวนี้เพียลง เฝ้าเกี่ยวเฮา
ของเจ้าลงแล้วเด้
บ่ของไปเบิ่งของไอ้ตัวมันเป็นใหม่เป็น นั่นไหมไปเห็นแล้วโอ้ไวแท้ว่าซั่นดอก พอของเฮาพอเกี่ยวได้แล้วของเฮาน่ะอย่าไปถิ่มไปโดนนะ
โอ้ยเขากอขอมันมาเป็นเพี้ยหรอก
แม่นบ่
เออ แต่ปีนั้นเขาลงของเพิ่นบักหลายของผมยังบ่เป็นเพี้ยเนาะ
เนี่ยจากแล้วนึกว่ามันลงเบิด นั่นน่ะพอเอาได้เอารถจะไปทิ้งโดนนั่นน่ะ
เอารถไปเจ้า
ก็จังว่าอยู่เนี่ยแม่แล้วก็มักรถตะเหลียวอยู่แต่มีคนไปถามหลายเจ้าอยู่บักนั่นก็ไปถามบักตุ๊กอ่ะมันเอารถ
อืม
ไอ้ไทยเสียงยนต์ขนาดกลางมาจากบ้านหนองแวงพี่น้องเขาละสั้น นะครับ
ไปเจียวหล่น
เออจังว่าอยู่เนี่ยคันถ่าตะเหลียวจะโดนว่าตะเหลียวจะเกี่ยวเขาบอกตัวก่อน ลงไปของไอ้ศาสตร์ลงไปของไอ้เพชรที่ว่าสองมือมันติอยู่หั่นน่ะ
สองมือสามมือ
แม่นบ่ นี่แหล้ว
ของเจ้าถ้ามันพอเจียวก่อนก็เจียว
ของเฮามันชุดแรกเนี่ยที่เฮาบ่ได้สามมันเหลืองแล้วมันมันตาเกี่ยวแล้วนั้นที่นี่ไอ้ไอ้ชุดที่มันสามเนี่ย
พอเจียวแล้วล่ะ เจียวพอผักพุ้น
เออซุ้มที่มันสามมันก็ออกเหลืองเขียวนะตอนเนี้ย
นี่เด้ ส่งเฒ่าแก่น้อยนี่ก็ได้ตัว
ที่ปะมิวก็มาเรียนผู้เขียวมิว ฮะ
เราก็ให้ทอเพิ่นนะ
ครับต้องซื้อมาตรฐานสำคัญนะแต่ก่อนมีใช้คุณซื้อแปดบาทห้าสิบตังค์ มันเฮาซื้อเท่าใดตอนนั้นน่ะ เห็นว่าทั้งพุ่นเข้าไปพุ่นกันเบิดได้ใช่เนี่ย ทั้งนี้บ้านเฮาก็เลยซื้อซ้ำมีใช้ตอนเนี้ย นะครับ มีใช้ ตอนนั้นแปดบาทห้าสิบตังค์ตอนนี้ยินข่าวว่าขึ้นอีก เป็นแปดบาทเจ็ดสิบตังค์มั้ง เขามีใช้ ครับ บ้านเฮาแปดบาทห้าสิบตังค์ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับเพราะว่ามันไม่ได้แล่นไปเนาะ
แต่มื้อเช้าก็ว่า
แล่นแล่นไปไกล
แปดบาทเจ็ดสิบเด้อตู้ล้วนน่ะ
ที่ ซื้อแสดงว่าเพิ่นซื้อ
ที่ไอ้เจียวของตาตุ้ยน่ะเห็นตาตุ้ยแล้วเว้า
นี่เด้กำลังของ
แม่นบ่
ของของไอ้ตัวตัวนี้เกี่ยว หกไร่อยู่ตัวเนี้ยครับ นะครับเอารถ ไถลากหาง ไอ้แดงเอาไปส่งเที่ยวแรกน่าจะได้สองตันครึ่งอยู่มันสองอุ้มครึ่งไหม
อืม
เขาตันปะตอง ครับเราว่าเรารุ่นหกตันนั่นในตัวก็ได้มือนะครับเนี่ยเดี๋ยวถ้ารุ่นนั้นเบิ่งกำเรา นะหกไร่ผมผมว่า ห้าตันอาจจะได้อยู่แต่หกตันนี่ ไม่แน่ใจครับ เสร็จแล้วก็ที่ไปเกี่ยวก่อคอสิบสี่ของย้ายกายเนี่ย สอกอีเบิ้ง เบิ้งอยู่เนี่ยว่าจะได้หลายมันได้น่ะคอสิบสี่
เออ ไปมันเลือกขวดน้อย
เนี่ย
<laughs>
ไปยังไงเนี่ยเป็นเถ่าแก่แม่โอ้รับงานมาเสาแม่
โอ้ โอ้เรางานมาเข้าใจ
ฮะ คือว่าเป็นรับงานไอ้อย่างนั้นได้ตั้งห้าพันไปเฮ็ดประตูน้อยเดียวนึงน่ะเชื่อมโอ้ย
ฮะ
ผู้ใดไปก่ออิฐก่อไอ้ไปก่อกำแพงแม่มือนึงแม่กำแพงแม่
หมื่นหนึ่ง
โอ้ยค่าแรงแพงโพด
โอ้แต่ แต่เสียมเราคือมาเลี้ยงไง
ตายตายโอ้
ฮะแต่เสียมเราคือมาเลี้ยงไง
สมสมพอเราเฮ็ดบ่แล้วเที่ยแม่
ได้อยู่
เห็นเห็นเราเฮ็ดอยู่เอ้าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมือละน้อยสองน้อยนะ โอ้ค่าแรงค่าแรงแพงมาได้ต้องสอพอเฮ็ดเขาก็เฮ็ดไปได้
เขาเฮ็ดเป็นร่อง เอ้ยเป็นตารางเมตร
เออเข้าใจอยู่กับกับงานฝีมือนั่นล่ะเขาคิดตามตารางเมตรบ่
เขาคิดเป็นตารางเมตร
ก็ก็อิฐบล็อกอ่ะ
ตารางเมตรละสี่ร้อยบาท
ครับมิ้ว จบมสามแล้วไปเรียนเทคนิคชัยภูมินะ เข้าใจว่าไปเรียนช่างยนต์ เข้าใจว่า เอาเนี่ยไปเรียน
ไปสิฟ้า
เทคนิคชัยภูมิ
ฟ้าสูบปลาสั่ง
ครับเดี๋ยวเกี่ยวข้าวก่อนนะเกี่ยวข้าวแล้วลงเลยเด้อสูบเลยเด้อ
มาตะ เกี่ยวเขาแล้วสูบปลาแล้วเนาะ
น้ำน้อยเดียวนึงไหม
พอจัมโบ้ผมแบกลงไป
ทำขึ้นจากโลเนี่ย
เออไปไปไป
ทำขึ้นจากโลเนี่ย เอาจะใครยืนบอก
อย่าเบิ่งซองปลามิวด้วยมิว
เบาดี
ลงลงจากขันมิวเนี่ย
คนดีๆ
สามบ่เนี่ยสามเตี๋ย แล้วเบิ่งสูตร
อย่าลงใกล้ๆแล้วเหยียบ
สูตรอาหาร เอา มาเหยียบดอกเบิ่งสิเบิ่งสูตรอาหาร
จะไปเปิดลิ้น
เอาเบิ่งซื้อ
กินมันสิโอ
เอาไข่มายังไข่ไข่เป็ดน่ะเอามาคลุกอาหารบ่
เอามาซื้อๆปิดไว้ปิดไว้ตู้ปิดไว้
เอาแม่นบ่ เอาขอเบิ่งซื้อนิดเดียวเบิ่งสูตรอาหาร เออเนี่ย หอมอยู่เด้อมิวหอมอยู่ อยู่บ้านเนี่ยมันจะมี พี่มีหัวอาหารน่ะสมัยก่อน ขายพวกยากุ้ง เคยให้ พ่อเต็งเราไปผสมอยู่ เหลืองๆอ่ะ ถ้ามีที่เอาไปเอาไปเอาเด้ออยู่บ้าน มันเป็น วิตามินพี่มีอาหารผสมให้ ปลากินนะ เวลาปลามันได้กินแล้วมันสิเขามากินอาหารเร็ว
น้ำไม่ได้บอย แม่เจ๊เตียนได้ที่ไหนเนาะคือบ่เลย
มันคือแม่นแล้วกูว่าแม่นบ่
แต่ว่าเรียนเด็กอะไรเด็ก ตายทาน
จะมาใส่นะ
อ้าวก็
เอาปลาไปขายนะหลายๆนะ จัดมาเนาะที่เอาไปขาย ปลาอย่างได้เบิด ข้าวบุญจันทร์นี่ใช่ล่ะ ข้าวบุญจันทร์นี่ใช่ ว่านั่งกบยางหัว ได้บ่เนาะข้าวบุญจันทร์นะ